ครามเข้มมาใบสุดท้ายแล้ว นี่น่ารัก นะคะ มีพู่ให้ด้วยนี่ทุกใบ ใบสุดท้ายเดี๋ยวแกะให้ดู ผ้านะสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยผ้าสวยมาก เนี่ย ขนาดกระเป๋านะคะเพื่อนๆขนาดกระเป๋านะคะความกว้างอยู่ที่ ลืมนะ ก็ลืมนะ เดี๋ยวขอวัดแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะเลขสวยมากๆเลย ความกว้างของกระเป๋านะคะอยู่ที่4นิ้ว กว้าง4นิ้ว ยาว8นิ้วนะคะนี่มีพู่สวยๆนะคะมีสายครัด ของมือสวยๆเลยสายก็เป็นเนื้อเดียวกันกับตัวกระเป๋านะคะเพื่อนๆค่ะ สายเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวกระเป๋าเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะเพื่อนๆมีช่องบัตร ให้ด้วย ถึง8 3 3 6 12 ช่องนะคะเพื่อนๆนี่มีช่องใส่ตัง ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะคะนี่ ใบนี้ใส่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยแล้วก็มีช่องใส่ทองเราก็ได้นะคะ น่าจะไม่หายค่ะเพื่อนๆค่ะไม่มีใส่ทองใส่เงินเหรียญ ใส่เหรียญได้นะคะ นี่นะคะ สวยใส่บัตรได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเหมยใช้อยู่เหมยเอาใส่บัตร ประชาชนนะคะบัตรประชาชนบัตรเครดิตบัตรอะไรเนี่ยใส่ได้หมดเลย นะคะเพื่อนๆขนาดนะคะ4กว้าง4นิ้วยาว8นิ้วนะคะเพื่อนๆนะคะราคาอยู่ที่790 บาทนะคะถ้าซื้อ2ใบขึ้นไปก็จะลดให้อีกนะคะซื้อเยอะลดเยอะนะคะเพื่อนๆ ซื้อเยอะลดเยอะซื้อน้อยก็ ลดน้อยนะคะซื้อน้อยก็ลดน้อยแต่ลดให้นะคะแต่ซื้อใบเดียวนี่คือลดไม่ได้เลย ใบเดียวนี่คือ790 790 บาท โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอแนะนำสินค้านะคะเหมยก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะขอจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจสินค้าตัวไหนนะคะทักแชทได้เลยนะคะเพื่อนๆทักแชทเหมยมาได้เลยนะคะ ค่ะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นคลิปนะคะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำสินค้าเนาะมันจะไม่ใช่การไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆไม่ใช่การไลฟ์สดค่ะ ใครสนใจชิ้นไหนแคปหน้าจอแล้วก็ทักเหมยมาได้เลยนะคะตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะถ้า <laughs> ค่ะถ้ายังไม่นอนกันก็ทัก มาสอบถามราคาคุยกัน F สินค้านะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณค่ะ